สวัสดีชาวโลกพบกับผมต่ายรอบโลกครับ คือเมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยเล่นกับเพื่อนของผมตามสไตล์ผู้ชาย คุยกันไปคุยกันมาจู่ๆก็คุยกันเรื่องโคโยตี้ซะอย่างนั้น คือไม่ได้คุยแบบทะลึ่งหรือว่าอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ออกแนวอยากรู้อยากเห็นซะมากกว่า คือสงสัยกันว่าสาวนักเต้นสุดเซ็กซี่ที่คอยมอบความสุขให้กับทุกๆคนอย่างสาวโคโยตี้เนี่ยทำไมเขาถึงเรียกกันว่าโคโยตี้นะ ฝรั่งหรือว่าคนต่างชาติเขาเรียกโคโยตี้เหมือนกับบ้านเราหรือเปล่า และถ้ามันไม่ได้มาจากภาษาอังกฤษ ไอ้คำเนี่ยมันมีที่มาจากไหน ใครเป็นคนคิด ซึ่งวันนี้ผมต่ายรอบโลกก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับ เผื่อว่าจะมีใครที่สงสัยเหมือนกันกับผมและเพื่อน และถ้าทุกคนอยากรู้กันแล้ว อย่าลืมกดไลค์และไปฟังกันครับ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าโคโยตี้กันก่อน คำว่าโคโยตี้ในภาษาอังกฤษจริงๆแล้วอ่านว่า coyote เป็นชื่อของหมาป่าชนิดหนึ่งที่อยู่ในแถบอเมริกาเหนือ
Coyote.
ถ้าใครเคยดูลูนี่ทูนอาจจะเห็นหมาพันธุ์นี้อย่างชินตา ในฐานะเจ้าหมาท่าทางเจ้าเล่ห์ที่คอยวิ่งไล่จับเจ้านกตัวฟ้าหางฟู ส่งเสียงปี๊บปี๊บอันเป็นเอกลักษณ์คอยเยาะเย้ยเจ้าหมาคโยตี้ และเจ้าหมาโง่ตัวเนี้ยมันก็ไม่เคยจับเจ้านกได้สักทีนะ ต่อไปในคลิปนี้ผมขอเรียกหมาป่าโคโยตี้นะครับ เพราะว่ามันชินปากชินหูของคนไทยอย่างเราๆมากกว่า เจ้าหมาโคโยตี้เกี่ยวกับสาวๆโคโยตี้อย่างไร อันนี้ขอเกริ่นก่อนนะครับว่ามันน่าสงสารหน่อยนะ คือหมาป่าโคโยตี้เนี่ยเป็นหมาป่าที่ใจเด็ดมาก เมื่อมันติดกับดักของนายพราน มันจะไม่นอนแอ้งแม้งรอนายพรานมาจับมัน แต่มันจะพยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิตที่จะออกจากกับดัก แม้ว่าจะเสียขาติดไปกับกับดักก็ตาม จึงมีการนำหมาป่าโคโยตี้ไปเปรียบเปยกับผู้ชายสายเที่ยว ที่มีการร่วมหลับนอนกับสาวๆในสถานเริงรมย์แบบอารมณ์ประมาณตอนกลางคืนก็สนุกสุดเหวี่ยงจากฤทธิ์ของแสงสีและแอลกอฮอล์ แต่พอส่างเมาขึ้นมาในตอนเช้า หน้าตาของพวกเธอกลับไม่ตรงปก และก็ไม่ได้สวยเหมือนตอนกลางคืน และผู้ชายเหล่านี้ก็จะหนีสุดชีวิต แม้ว่าแขนของพวกเขาจะถูกพวกเธอนอนทับอยู่ อย่างกับหมาป่าโคโยตี้ติดกับดักที่พร้อมจะสละขาของตัวเอง เกิดเป็นคำแสลงว่า Coyote Ugly ซึ่งเป็นคำที่เหยียดนะครับ แปลว่าน่าเกลียดมากอะไรทำนองนี้ แล้วคนไทยรู้จักคำนี้และนำมาใช้กับสาวๆได้อย่างไร อันนี้ต้องย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองห้าสี่สาม ซึ่งเป็นปีที่ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ในชื่อที่เป็นคำแสลงที่เราพูดถึงก็คือ Coyote Ugly ออกฉาย โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสาวเสิร์ฟบ้านนอกคนหนึ่งที่ตัดสินใจเดินทางเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ จับพลัดจับผลูไปสมัครงานเป็นสาวเสิร์ฟในคลับที่มีชื่อว่า Coyote Ugly เหมือนกับชื่อเรื่อง แล้วในเรื่องก็มีสาวสวยเต้นกันเย้ยวๆเพื่อดึงดูดลูกค้า ซึ่งเป็นภาพจำในภาพยนตร์ ใครอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ลองหากันมาดูนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็โด่งดังมากในประเทศไทย ทั้งเพลงประกอบก็ดังนะ ลองไปหาฟังดูนะครับผม จนผับบาร์ในบ้านเราในยุคนั้นเนี่ย ก็มีสาวสวยมาเต้นดึงดูดลูกค้าเหมือนอย่างกับในหนังเลย ถ้าที่ผมหาข้อมูลมาได้เนี่ย โคโยตี้เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยที่ร้านที่ชื่อว่าฟอร์เต้ ซึ่งเป็นสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ คือมีการนำสาวมาเต้นสร้างสีสัน และสาวสวยเหล่านี้ก็ได้ชื่อตามในหนังว่าสาวๆโคโยตี้ไปโดยปริยาย สรุปก็คือโคโยตี้มีอิทธิพลมาจากหนังเรื่องโคโยตี้ Ugly นั่นเอง